สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ บ่ายโมงครับ15 กุมภาพันธ์ 2568 วันนี้ช่องโชคดีดอนยูทูบมาพูดคุยกับพี่น้องอสมมาเล่าให้ฟัง4ขั้นตอน การเตรียมตัวกู้เงิน แสนนะครับ สินเชื่อเงินด่วน 10 หมื่น เพื่ออสมอสสก็จะอ่านตามโบชัวที่ธนาคารธกสเขาออกมานะครับ ตอนนี้ธนาคารธกสยังไม่ได้แจ้งข่าว รายละเอียด เพิ่มเติมมานะครับเกี่ยวกับกู้100,000แล้วจะชำระหนี้งวดละเท่าไหร่ชำระกี่งวดจึงจะหมดหนี้ ยังไม่ออกรายละเอียดตรงนั้นมา แต่มีบุคคลในแวดวงสาธารณสุขนี่แหละครับและอสมบางท่าน ที่ไปได้ เอกสารนี้มาแล้วคือเอกสารเขาเรียกว่าโบชัว โบชัวนี้เป็นของธกสที่เขาบอกให้พี่น้องเตรียมตัว เพื่อที่จะกู้เงินซึ่งทางโบชัวธกสเขาบอกนี้เขาบอกว่าเริ่มตั้งแต่17 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นต้นไปอันนี้เริ่มนะครับ แต่ว่าเวลาอ่านตามโบชัวนี้แล้วคำว่าเริ่มเนี่ยมันเริ่มทำอะไรได้บ้างฟังให้ชัดนะครับไม่ใช่วันที่17ไปยื่นขอกู้แล้วได้เงินเลยไม่ใช่นะครับเริ่ม แต่วันที่17เนี่ยคงไปขอกู้ยังไม่ได้ไปยื่นขอกู้ยังไม่ได้เพราะเอกสารเรายังไม่ครบแน่นอนเพราะนั้นเราต้องสำรวจตนเองก่อนให้มีความพร้อม4ข้อตามที่ธกสเขาแนะนำก่อนหลังจากนั้นจึงจะได้ไปยื่นกู้พอไปยื่นกู้เสร็จธกสเขานัดทำสัญญา จึงนำ ทั้งผู้ค้ำประกัน2คนนะครับ ใช้อสมค้ำ2คนนะครับแล้วก็จึงนำทั้งผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์ทุกคนที่เราใส่ชื่อไว้ตอนเป็น ตอนเราสมัครสมาชิกธกสอสมไปธนาคารด้วยกันทุกคนไปเซ็นเอกสารนะครับเซ็นสัญญาและทำเซ็นเอกสาร นะครับ ทีนี้ ในนี้วันนี้จะมีคำตอบหลายข้อที่พี่น้องอสมถามมาก่อนหน้านี้เช่น เราอธิบายวันนี้จะมีคำตอบหลายข้อในนี้ครับเช่นมีพี่น้องอสมถามมาว่า เป็นอสมและเป็นสมาชิกธกสอสมด้วย แต่ ไม่เคยยืมเงิน 20,000 ไม่เคยยืมเงิน 50,000 มาก่อนจะไปยืมตูมเดียว100,000ได้หรือไม่ ฟังครับวันนี้มีคำตอบในนี้เลย นะ ไปยืมตูมเดียว100,000ครั้งเดียวเลยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวฟังเดี๋ยวก็จะทราบนะ และมีหลายคนถามมาว่า ผู้รับผลประโยชน์ของเรานั่น มี2คน3คน4คนไปคนเดียวได้ไหมอย่างนี้ มีคำตอบในนี้ครับไม่ได้ครับต้องไปทุกคนเดี๋ยวฟังอธิบายก็จะมีคำตอบนะ อ้าวฟังเขาบอกว่า กู้ได้สูงสุด 100,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ย6% อ้าวแต่ยังไม่มีรายละเอียดว่า ชำระงวดทั้งต้นทั้งดอกเดือนละเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่นะแล้วก็ ชำระกี่งวด แต่บอกมาแล้วว่าเริ่ม17 กุมภาพันธ์ 68 เริ่มนี่โอ้ก็จะเริ่มได้บางอย่างอาจจะเริ่ม กดนัดรับเอกสารอะไรทำนองนี้จากจังหวัดทำนองนี้นะครับแต่ว่า ยังไปยื่นกู้ไม่ได้เพราะเอกสารยังไม่ครบเดี๋ยวเราจะอ่านตามบัวชัวของธกส.ก่อนแล้วอธิบาย เพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วควรจะมีหลายขั้นตอนกว่านี้ ใน การที่จะทำสัญญาได้กู้ได้และได้เงินแต่ในนี้ธกส.เขาคงหมายถึงการเตรียมความพร้อมด้านตนเองและด้านเอกสารให้พร้อมก่อนจะไปยื่นกู้นะครับก่อนจะไปยื่นกู้แล้วพอได้รับนัดหมายให้ไปเซ็นสัญญาก็นำสิ่งที่เตรียมนี้ไปธนาคารทั้งหมดเลย เอาฟังรายละเอียด4ขั้นตอนที่จะต้องเตรียมตัว มีอะไรบ้างครับฟังครับ ขั้นตอนที่1ครับสำรวจตนเอง สำรวจอะไรครับ สำรวจว่าตนเองมีคุณสมบัติขอกู้ไหม คุณสมบัติผู้ที่มีสิทธิ์ขอกู้ครับเป็นอสม.ด้วย ได้รับค่าบริการจากบัญชีธกส.เดือนละ 2,000 บาท แล้วก็เป็นสมาชิกชกสสม.ด้วยนะครับข้อที่1นะครับ นี่คนกู้ต้องเป็นแบบนี้จึงจะมีสิทธิ์กู้ เป็นแบบนี้ไม่พอต้องมีข้อ2ด้วย เคยใช้บริการสินเชื่อเงินด่วนกึ่งแสน คือเคยกู้ 50,000 มาแล้วด้วยนะครับและมีประวัติชำระหนี้ดีโดยเขาดูจาก2งวดล่าสุดชำระหนี้ดี นี่มีคุณสมบัติแบบนี้จึงจะกู้ได้นะครับ จึงจะกู้แสนได้แล้วก็มีคุณสมบัติก็คือ ไม่มีหนี้ค้างชำระ หรือดอกเบี้ยปรับ แล้วก็อายุไม่เกิน75ปีเอาละครับนี่ก็คือใครเป็นอสม.เป็นสมาชิกชกสสม.และมีคุณสมบัติตามที่กล่าวมานี้ มีสิทธิ์กู้ 100,000 นี่สำรวจตัวเองไว้แบบนี้ครับใครเข้าเกณฑ์แบบนี้มีสิทธิ์กู้นะครับฉะนั้นใครที่ไม่เคยกู้มาก่อน ยังไม่มีสิทธิ์กู้นะ ใครที่ไม่เคยกู้มาก่อนยังไม่มีสิทธิ์กู้ ใครกู้ 20,000 ล่ะมีสิทธิ์กู้ไหมยังอีกครับใครที่เคยกู้ 20,000 มาแล้วต้องไปขอกู้ 50,000 ก่อน พอกู้ 50,000 เสร็จต้องชำระหนี้ดี ติดต่อกัน2งวดจึงมีสิทธิ์ไปยื่นกู้ 100,000 นะครับ ใครที่ไม่เคยขอกู้มาก่อนเลยต้องทำยังไงจึงจะมีสิทธิ์กู้ ใครที่เป็นอสม.และเป็นสมาชิกชกสสม.ด้วยนะครับถ้าอยากจะกู้ 100,000 ต้องไปขอกู้ 20,000 ก่อน อย่าลืมนะครับว่าการขอกู้ 20,000 หมดเขต31 มีนาคม 2568 นะครับ ต้องไปขอกู้ 20,000 นะครับใครที่ยังไม่เคยกู้มาก่อนต้องไปขอกู้ 20,000 พอกู้ 20,000 ได้เงิน 20,000 มาใช้แล้ว ชำระหนี้ดี4งวดต้องไปขอกู้ 50,000 ก่อนพอได้เงิน 50,000 มาใช้หักหนี้ 20,000 เก่าออก ชำระหนี้ดี2งวดอ้าวจึงมีสิทธิ์ไปขอกู้แสนนะครับชัดเจนนะครับต่อไปครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่2ครับ ขั้นตอนที่2นี่ นัดหมายรับเอกสาร การนัดหมายรับเอกสารนะครับพี่น้องอสมที่จะกู้นี่ ต้องเป็นผู้ใช้แอปไลน์ด้วย แอปไลน์รู้จักไลน์เนาะ ทีนี้พอมีไลน์ก็ให้พี่น้องอสมนี่ ดูคลิปนี้ จากโทรศัพท์เครื่องอื่นแต่โทรศัพท์เครื่องของตนเองนั่นให้เชื่อมต่อเน็ตและเข้าไลน์พอเข้าไลน์แล้วกดหน้าหลัก เสร็จแล้วก็มาเปิด กดสแกน QR Code ตัวนี้ พอสแกน QR Code ตัวนี้ก็จะได้เป็นเพื่อนกับ สมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทย จากนั้นก็ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนของสมาชิกเลขบัตรประชาชนของสมาชิก หากอยากได้บัตรประจำตัวสมาชิกนะครับ ก็ต้องพิมพ์เลข บัญชีธนาคาร12ตัวเข้าไปก็จะได้บัตรประจำตัวสมาชิกด้วย เสร็จแล้วพอเข้ามาในไลน์นี้ได้นั่น เขาให้นัดหมายรับเอกสารผ่านไลน์ นี้สแกน QR Code ตรงนี้นะครับนัดรับเอกสารอะไรครับ นัดรับเอกสารก็คือหนังสือรับรองการเป็นสมาชิกชกสสมและหนังสือรับรอง ผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์ของสมาชิก ขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าขั้นตอนที่2นัดรับเอกสารสำคัญก็คือต้องนัดรับผ่านสแกน QR Code นี้เพื่อจะเข้าไลน์เพื่อจะมัด เพื่อที่จะทราบวันรับเอกสารผ่านไลน์นะครับนี่ขั้นตอนที่2พอนัดรับเอกสารแล้วทราบวันที่จะไปรับเอกสารแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ไปรับเอกสารนะครับเขาเรียกว่าขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่3ไปรับเอกสารนะครับไปรับที่ไหน ธนาคารธกส.เขาแจ้งว่านำสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ที่จะขอกู้นี่ นำสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ไปติดต่อขอรับเอกสารรับรองการเป็นสมาชิกชกสสมได้ที่ศูนย์ประสานงานชกสสมระดับจังหวัด ศูนย์ประสานงานชกสสมแห่งประเทศไทยระดับจังหวัดอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดที่พี่น้องอสมอยู่นั่นแหละครับ พอนัด พอสแกน QR Code นะครับ และนัดวันรู้วันแล้วก็ไปรับเอกสารตามวันที่ได้รับการนัดหมายครับ รับที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ตามวันที่นัดหมายครับ จากนั้นขั้นตอนที่4เตรียมให้พร้อม เตรียมให้พร้อมก็คือ เตรียมเอกสารที่ได้มาจากจังหวัด คือหนังสือรับรอง ความเป็นสมาชิกชกสสมและรับรองรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์ของสมาชิกนะครับ จริงๆแล้วธกส.น่าจะพิมพ์เพิ่มเติมเข้ามาอีกว่า เตรียมเอกสารผู้ขอกู้เตรียมเอกสารผู้ค้ำประกันนะครับจึงจะถูกเพราะว่าเอกสารผู้ขอกู้จะเอาอะไรบ้างทำนองนี้นะครับเอกสารผู้ค้ำประกันจะเอาอะไรบ้าง ถ้าเดาไม่ผิดนะครับเอกสารผู้ขอกู้น่าจะเป็นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาหน้าบัญชีธนาคาร ที่รับค่าบริการสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประจำตัวสมาร์ทการ์ดของ ผู้ค้ำก็น่าจะเช่นเดียวกันเตรียมเอกสารให้ครบนะครับ เสร็จแล้ว นำเอกสารที่ได้เนี่ยจริงๆแล้วมันน่าจะมีขั้นตอน5ขั้นตอนนะครับ พอเตรียมเอกสารทั้งหมดแล้วนี่ เอกสารผู้กู้เอกสารผู้ค้ำประกันทั้งหมดแล้วนี่ จริงๆแล้วมันควรจะมีขั้นตอนที่4นี่ควรจะ ไปยื่นกู้ที่ธกส.หลังจากนั้นรอฟังนัดหมายว่าธกส.เขาจะนัด ให้ไปทำสัญญากู้วันที่เท่าไหร่ พอเขานัดให้ไปทำสัญญากู้วันที่เท่าไหร่ สิ่งที่เตรียมตัวอีกก็คือ พี่น้องอสม.จะต้องนัดผู้ค้ำประกัน2คนตามที่ยื่นขอกู้กับธกส.นั่นแหละ นัดผู้ค้ำประกันเป็นอสม.นะครับ พี่น้องอสม.กู้ก็ต้องใช้อสม.ค้ำ2คนนัดผู้ค้ำประกัน2คน ไปในวันทำสัญญาตามที่ธกส.เขานัดทำสัญญานะครับ นัดผู้ค้ำประกัน2คนแล้วก็ ผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์ของสมาชิก ตามรายชื่อที่ได้มาจากหนังสือรับรองจากจังหวัดเนี่ยทุกคนจะต้องไป พร้อมกันที่ธกส.สาขาที่ไปยื่นขอกู้ไว้นั่นแหละครับ เพื่อไปทำสัญญาพูดง่ายๆว่าวันทำสัญญาเนี่ยผู้ค้ำประกัน2คน และ ผู้มีสิทธิ์ รับเงินสงเคราะห์ทุกคนของสมาชิกเนี่ยต้องไป เพื่อเซ็นสัญญา ทุกคนจะได้เซ็นในนั้นนะครับ รวมทั้งผู้กู้ด้วยก็จะได้เซ็นพอเซ็นเสร็จจึงจะได้เงินนี่แหละครับมันจะมีขั้นตอนนะครับ ซึ่งธกส.เขาบอกตามที่เขาบอกเนี่ยเขาบอก4ขั้นตอนแต่เราอธิบายเพิ่มเติมไป เพื่อให้ชัดเจนขึ้นอีกนะครับเพราะนั้นพี่น้องอสม.ต้องไปเตรียมตัวซะก่อนว่า1สำรวจตนเองนะครับว่ามีคุณสมบัติกู้หรือเปล่า2ประมาณวันที่17เป็นต้นไปดิ ลองสแกน QR Code นี้ดูเพื่อเข้าไลน์เพื่อ นัด รับเอกสารสำคัญพอทราบวันรับเอกสารสำคัญขั้นตอนต่อไป ไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดไปรับเอกสารรับรองการเป็นสมาชิกชกสสมนะครับ จากนั้น รวบรวมเอกสาร ของผู้ กู้ผู้ค้ำตลอดจนหนังสือที่ได้รับมาจากศูนย์ประสานงานระดับจังหวัดไปยื่นขอกู้นะครับ พอไปยื่นขอกู้เสร็จ ก็รอฟังวันนัดจากธกส.ว่าเขาจะนัดทำสัญญาเมื่อไหร่ พอเขานัดทำสัญญาเมื่อไหร่ ผู้กู้ ผู้ค้ำประกันทั้งสองคนและผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์ทุกคนจะต้องไปเซ็นสัญญาที่ธกส.ทุกคนในวันที่เขานัดทำสัญญานี่แหละครับคือขั้นตอน หลังจากนั้นก็จะได้เงินโอนเข้าบัญชีที่รับค่าบริการนั่นแหละครับ นี่ก็คือขั้นตอน4ขั้นตอนนำมาเล่าให้ฟังแล้วก็เราก็แถมเพิ่มมากกว่า4ขั้นตอนที่ธกส.เขาอธิบายนะครับ ถ้าทำตามนี้ก็มีโอกาสที่จะ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าขั้นตอนนัดหมายรับเอกสารสำคัญนี่ถ้าพี่น้องอสมท่านใดทำไม่เป็นต้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่รพสตของท่านเพราะคาดว่า เจ้าหน้าที่รพสตของท่านคงจะได้รับการชี้แจงจาก ศูนย์ประสานงานชกสสมระดับจังหวัดให้ทำความเข้าใจให้สอนพี่น้องอสมเป็นนะครับ กดเข้าสแกน QR Code นี้นี่ เพื่อนัดหมายเอกสารสำคัญเนี่ยนะครับ สแกน QR Code ตรงนี้นะครับ คือถ้าพี่น้องอสมทำขั้นตอนนี้ไม่เป็นก็จะไม่มีโอกาสได้รับเอกสารนะครับเพราะนั้นก็ต้องพึ่งคุณหมอรพสตก็คาดว่าวันที่ 17 18 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ คุณหมออยู่ที่รพสตก็น่าจะเข้าใจไปแล้วเพราะว่าเขาคงได้รับการประสานงานจากจังหวัด สอนกันเรื่องนี้ว่าให้ไปบอกต่อพี่น้องอสมว่าให้ทำอย่างไร เพื่อที่จะนัดหมายรับเอกสารจากจังหวัดนะครับพอทราบวันแล้วจึงไปรับเอกสารจากจังหวัดนะครับ สแกน QR Code ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดนำมาเล่าให้ฟัง4ขั้นตอนในการเตรียมตัวขอกู้เงิน 100,000 นะครับสินเชื่อเงินด่วนคนดี 10,000 เพื่ออสมอสสนะครับก็ต้องศึกษาเรียนรู้ต่อไปนะครับ ในสัปดาห์หน้าจะมีความเข้มข้นขึ้นกว่านี้ข่าวจะตามมาเรื่อยๆนะครับวันที่ 17 18 กุมภาพันธ์นี่ข่าวรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆจะตามมาวันนี้ให้พี่น้องอสมได้รับรู้รับทราบประเด็นนี้ฟังไปก่อน และเข้าใจขั้นตอนต่างๆก่อนและเตรียมเอกสารต่างๆไว้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็คงจะได้ทำตามขั้นตอนตามที่เรากล่าวมานี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ